คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณจ๊อบครับคุณจ๊อบล้อแม็กซิ่งคุณจ๊อบเนี่ยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio ของเราแล้วหลายหลายหลายเรื่องนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนฝากมาเล่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถคันหนึ่งที่ได้ซื้อมาในราคาถูกแล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องแปลกๆหลังจากนั้นครับ มาพร้อมกับเรื่องคันนี้สีดำมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณจ๊อบกันเลยครับสวัสดีครับคุณจ๊อบล้อแม็กซิ่ง
อ่าสวัสดีพี่แจ็คสวัสดีทีมงานสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับผม
วันนี้ไม่หลับนะครับผม
ไม่หลับครับไม่หลับ
<laughs> เออสบายดีนะคุณจ๊อบ
สบายดีครับพี่
นะนี่โทรมาจากที่บ้านหรือว่าที่ทำงานเนี่ย
อ่าอยู่ต่างจังหวัดพี่
เอาไปเที่ยว
เอ่อมาธุระครับ
อ๋อโอเค
พอดีมาบ้านแม่แฟน
อ๋อโอเคจังหวัดอะไรครับเนี่ย
อ่าพิจิตรครับ
พิจิตรหนาวไหมไม่หนาวเนาะ
โอ้
โอ้ย
ย
เหงื่อ
หนาวหนาวเพราะแอร์พี่
เหงื่อนี่แตกซอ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 กกันเลยทีเดียวเชียว เอ
โอ้โหถ้าไม่เปิดแอร์ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับพี่
อ <laughs> นะแต่ไงก็แล้วแต่เดินทางไปไหนมาไหนเดินทางไปกลับปลอดภัยนะคุณจ๊อบนะ
ครับผม
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องนี้เนี่ยมีคนฝากมาเล่าเกี่ยวกับรถคันหนึ่งคุณจ๊อบรู้อยู่แล้วล่ะว่าเราจะไม่ระบุยี่ห้อนะ
อ่าไม่ระบุครับ
เป็นรถเก๋งรถกระบะ
ไม่ระบุ รถเก๋งยุโรป ครับผม
ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อหนึ่งก็แล้วกัน
อ่ะยี่ห้อหนึ่ง
อ่าพอบอกรถเก๋งยุโรปนี่ขนผมนี่ลุกสู้สู้สู้ <laughs> เออเป็นยังไงเรื่องนี้
อ่าพอดีเรื่องเนี้ย มันจุดมาจากที่ ผมมาเล่าเรื่องก่อนนั่นแหละแล้วทีนี้พี่คนนี้เขาได้ฟัง
ครับ อืม
แล้วแกก็เหมือนแกก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่ามันเป็นเรื่องสมัยที่แกเรียนอ่ะ
ครับ
พี่แจ๊คคือเหมือนมันเป็นเรื่องตอนสมัยที่แกเรียนอ่ะแล้วก็
ครับ
คือแกบอกว่ามันมีรถอยู่คันหนึ่งอ่ะ
อืม
ทำให้แกเนี่ยแบบเหมือนมีปัญหาแต่ว่า
อ่า
คือแกก็เลยบอกว่างั้นขอเล่าให้ฟังเลยกันอะไรเงี้ยแบบเผื่อฝากไปเล่าด้วย
ครับ
ผมก็เลยอ่ะผมก็เลยฟังทีนี้เรื่องเรามีอยู่ว่า เหมือนสมัยแกเรียนมหาลัยอ่ะ
อืม
อ่าแกได้รถ ซื้อรถต่อจากลุงมาคันหนึ่ง
ครับ
ก็คือไอ้รถคันเนี้ย คือต้องบอกก่อนว่าในสมัยเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
รถยี่ห้อเนี้ย เอ่อราคามันยังอยู่ประมาณแสนหนึ่งถึงสองแสน ราคาซื้อขาย
อืม อืม
แล้วแกได้มาจากลุง ในราคาแค่สี่หมื่น
หู
คือพี่พี่แจ็คต้องลองนึกตามว่ามันถูกมากนะ
อ๋อ มากอะสิ
แล้วแล้วคือเหมือนสมัยนั้นนะพี่คนเรียนมหาลัยอ่ะแล้วขับรถอันเนี้ยยี่ห้อเนี้ย
อ่า อืมอืม
ไปเรียนอ่ะ
อืม
โหมันเท่นะ
กี่ปีแล้วนะ
ประมาณยี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบต้นๆพี่
ยี่สิบ
ยี่สิบปีต้นๆอ่ะ
อืมอืม
คือรถรถรุ่นเนี้ย เอ่อผมได้ส่งรูปไปให้เจ๊หวีดูแล้ว
ครับ
มันเป็นรถตัวเนี้ยแหละแล้วสีสีเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละคัน
อืม ครับ
อ่าทีนี้พอพี่พี่ผมเนี่ยได้มา เขาก็เหมือนกับเขาก็ไม่ได้เอาขับไปเรียนเท่าไหร่หรอกพี่แต่คือเหมือนกับเอามาจอดโชว์ก่อน
อืมอืม ครับ
แล้วเผอิญเพื่อนเขาเนี่ย สนใจ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เป็นนามสมมุติ พี่เขาแล้วกัน อ่าพี่คนเนี้ยผมใช้ชื่อว่าพี่โจ๊ก
อืม
อ่าพี่โจ๊กเนี่ยคือเป็นเพื่อนกับ พี่ชายผมเนี่ยแล้วก็สนใจ
ครับ
คือสนใจรถคันนี้มากเลย แล้วก็อยากได้
อืม
ก็คือก็ขอซื้อ คือไอพี่ผมเนี่ยก็เหมือนประมาณว่า กูก็ซื้อมาถูกอะ
ครับ
แต่ไอ้คันจะขายถูกมันก็ไม่ใช่
อืม
อาจจะขายราคาปกติมันก็แบบ ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคือผมไม่ทราบว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่แต่ว่าพี่โจ๊กเนี่ยซื้อรถจากพี่ชายผมไปจนได้
ครับ
อ่าฮะพอซื้อรถได้ปุ๊บทีนี้ต้องเท้าความก่อนว่าพี่โจ๊กเนี่ยพื้นเพคือเป็นคนจังหวัดทางภาคใต้
อืม
แล้วก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วคือช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะต้องกลับไปที่บ้าน
อืม
แล้วก็จะกลับขึ้นมาเรียน คือเหมือนประมาณว่าวันอาทิตย์จะกลับขึ้นมาแล้วมาเรียน
ครับ
วันจันทร์ เขาก็จะใช้วิธีเนี้ย แต่คือก่อนหน้านี้ทางพี่โจ๊กก็คือน่าจะเป็นเหมือนใช้เป็นเหมือนรถโดยสาร
อืม
ไปกลับอ่ามันก็เลยไม่ไม่สะดวกเขาก็เลยแบบว่า อยากจะซื้อรถ
ครับ
เพื่อเอาไว้ขับไปกลับอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ดูดูเท่หน่อย
อืม
ทีนี้พอซื้อรถได้แล้วเนี่ยปุ๊บ พี่โจ๊กก็ชวนเพื่อน อีกเพื่อนเขาเนี่ยขับรถลงไปเที่ยวที่บ้านที่ใต้
ครับ
ในช่วงวันหยุด
อืม
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือพี่โจ๊กเนี่ยขับรถคันนี้
อืม
ลงใต้
ครับ
พร้อมกับรถเพื่อนเขาอีกคันหนึ่ง ไปกันก็คือเขาบอกว่ารวมกันแล้วประมาณแปดคน
อืมอืม
สองคัน
ครับ
แล้วทีนี้พอระหว่างที่เดินทางลงไปเนี่ยด้วยความที่ว่าลงใต้พี่ มันไกลเขาก็มีจอดแวะพักทานข้าว
อืม ครับ
แล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยเขาไปกันแปดคน แต่ว่าที่ร้านน่ะจัดมาจัดชุดจานช้อนอะไรพวกเนี้ยร้านอาหารจัดมาเก้าชุด
อืม เพิ่มมาหนึ่ง
เพิ่มมาอีกหนึ่ง
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็สงสัยเขาก็เลยเรียกคนที่จัดถ้วยชามเนี่ยมาถามว่าเออโทษนะครับพี่ผมมากันแปดคน เขาก็ทำหน้างงๆแต่ก็อ่าโอเคก็หยิบกลับไปชุดหนึ่ง
ครับ
เสร็จปุ๊บเขาก็เดินเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วเขาก็ถามถามพี่โจ๊กเนี่ยว่าน้องผู้หญิงที่อยู่ในรถคันสีดำอ่ะ
อืม อืม
ไม่ลงมาทานข้าวเหรอ
ค่ะ ครับ
แล้วแล้วคือแดดก็ร้อนนะ
อา
ไม่ไม่ร้อนเหรอนั่งอยู่ในรถอะไรเงี้ย
ครับ
พี่โจ๊กแกก็เลยงงๆแกก็มองมองแล้วก็หันไปดูแกบอกว่าเออไม่มีนะพี่
อืม
ผมมาเนี่ยแล้วผมมาสี่คนก็คืออยู่เนี่ยสามคนรวมผมและอ่ะเนี่ยสี่คน
ครับ
อีกคันหนึ่งก็มาสี่คนเหมือนกันเบ็ดเสร็จก็คือแปดคนที่อ่ะอันนี้ก็คือเริ่มเริ่มตะเริ่มตะขิดตะขวงใจกันแล้วแต่ก็
อืม
อ่ะไม่คงไม่มีอะไรก็ปล่อยผ่านไปทางพี่โจ๊กเองก็จะได้ได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมันมีคนเห็นคนอยู่ในรถ
ครับ
แต่คือด้วยความที่ว่าพี่โจ๊กอะครับไม่ได้นับถือศาสนาพุทธพี่โจ๊กจะนับถือคนละศาสนา
อืม
แล้วก็ทางศาสนาเขาอะศาสนาเขาคือไม่มีเขาเรียกว่าไงนะพี่ไม่มีเรื่องไม่มีความเชื่อเรื่อง
อืม ผีสาง
อันเนี้ย อ่าไม่มีความเชื่อเรื่องนี้
อืม อืม
ทีพอไม่มีความเชื่อทางนี้ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่เชื่อ
อืม
เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
พี่โจ๊กก็คือจะใช้รถคันนี้ครับลงใต้กลับมาเรียนอย่างเงี้ยประจำตลอด
อืม อืม
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเริ่มรุนแรงมันเริ่มขึ้นคือตั้งแต่ครั้งแรกก็คือวันนั้นเนี่ยแกไปขับลงใต้ไปแล้วแล้วก็แกจะต้องขับกลับขึ้นมาเรียน
ครับ
ทีนี้ในระหว่างที่ขับมาเนี่ยอยู่ดีๆก็คือแกขับรถอยู่ดีๆพี่
อา
อยู่ดีมีความรู้สึกคือเหมือนมีคนมาจับพวงมาลัยแล้วหัก
ครับ
พี่แจ็คนึกออกนะขับขับอยู่ดีปุ๊บคือพี่โจ๊กเนี่ยเป็นคนขับเร็วพอสมควรแล้วอยู่ดีพวงมาลัยมันหักเองฟุ๊บ
อือๆ ๆ ครับ
ออกซ้ายอ่าผลลัพธ์ก็คือไม่ต้องสืบนะพี่
อา
ร่วงลงข้างทางไปเลยคว่ำคือเพื่อนเขามารู้ก็คือวันจันทร์เนี่ยเขาไม่ได้มาเรียน
ครับ อืม
แล้วก็ คุยกันอีท่าไหนไม่รู้
อืม
ก็คือเลยมารู้ว่าอ๋ออุบัติเหตุ แต่ว่า ได้รับบาดเจ็บไม่หนักเท่าไหร่
ครับ
แต่ก็ก็แขนหักขาหักอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
แล้วก็ตัวรถก็เสียหายแต่ว่าแกก็อ่ะไม่เป็นไรก็คือแกคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าแกหลับใน
ครับ
แกคงคิดว่าแกหลับในแล้วแกเผลอหักพวงมาลัยไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย อ่ะซ่อมรถอะไร ไปแต่แกก็ยังนึกอยู่ในใจว่า
อืม
ทำไมรถมันหักเอง
ครับ
ทีนี้พอซ่อมรถเสร็จอะไรเสร็จแกกลับมาเรียนต่อ
อา
เอ่อมีเพื่อนแกคนหนึ่งครับชื่อว่าพี่ป๊อก
ครับ
พี่ป๊อกเนี่ยก็คือ เป็นเหมือนกับเป็น ถ้าผมพี่จำไม่ผิดพี่ผมน่าจะบอกว่าเป็นหัวหน้าห้อง
อืม
อ่าแล้วทีนี้แกก็จะสนิทกับพี่โจ๊กอะไรเงี้ย แต่ว่าแกนับถือพุทธแกก็บอกว่า รู้สึกไม่ดีกับรถคันนี้
ครับ
ขายขายทิ้งไปก็ได้มั้งอะไรเงี้ยแต่คือทางพี่โจ๊กบอกว่า อยากจะซ่อมแล้วก็
อืม
เอากลับมาใช้เพราะว่ารถมันตอนนั้นก็คือใครขับเนี่ยมันดูมันดูดีมันดูแบบมีสง่าราศีอะพี่
ครับ
อ่าแกก็ซ่อมเสร็จเอากลับมาใช้ ทีนี้แกเอากลับมาใช้ได้อีก สักพักเดียว
อืม
ปรากฏว่า เหตุการณ์เนี้ย คือทางพี่โจ๊กอะ เห็นกับตาเลย
อืม
คือแกขับรถจะมาเรียนนี่แหละ เหมือนเดิม
ครับ
แล้ว แก รู้สึกว่า คือวันนั้นนะแกกลับ แกมาค่อนข้างเย็น
ครับ
คือแกกะว่า มาปุ๊บแล้วก็ จะ ถึงที่หมายเนี่ยน่าจะถึงประมาณแบบมืดๆดึกๆเลยแล้วก็
อืม
รีบนอนแล้วเช้าก็ตื่นไปเรียน
อืม
แล้วเหมือนแกมีอุบัติเหตุอะไรไม่รู้พี่แกเหมือนแกต้องจอดพัก จนแบบว่าดึกมากแล้วแกกะว่าขับมาตอนเช้าแล้วเรียนเลย
อืม ครับ
อ่า ทีนี้ในระหว่างที่ขับเนี่ยเหมือนประมาณว่าแกก็ขับขับไปแล้วก็มองกระจกหลัง
อืม
แกบอก เอ่อที่พี่ผมเล่าให้ฟังคือทางพี่โจ๊กเนี่ยเห็นเป็นหน้าผู้หญิงอ่ะ ค่อยๆเหมือนชะโงกมาตรงกลาง
ครับ
ถ้าถ้าพี่แจ็คนึกตามก็คือขับขับรถอยู่ปุ๊บมองไปเราจะเห็นตรงกลางเบาะ
อืม อืม
แต่อยู่ดีหน้าเขาเหมือนแบบผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยโน้มหน้ามามอง
ครับ
แล้วพอมองสักพักคือทางพี่โจ๊กแกก็แบบแกก็ตกใจว่าใครวะอยู่ในรถ
อืม
แล้วอยู่ดีผู้หญิงคนนั้นก็พุ่งมาแล้วก็หักพวงมาลัยพี่
อืม
คือพุ่งมาเอามือจับพวงมาลัยหักรถคว่ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
รอบนี้คือหนัก พี่โจ๊กก็คือแบบว่าบาดเจ็บสาหัสเลย
อืมอืม
แต่ก็ไม่ตายพี่
ครับ
คือ ทีนี้พอมันเริ่มหนักหนักเข้าพี่ป๊อกเนี่ย ก็มาเยี่ยมมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เหมือนประมาณว่า มารอให้ทางพี่โจ๊กเนี่ยหายดีก่อนพอพี่โจ๊กรักษาตัวอยู่ประมาณเป็นเดือนเหมือนกันที่
ครับ
หายกลับมาเรียน
อืม
รถคันนี้ก็ถูกส่งไปซ่อมอีกครั้งหนึ่ง เอ่อทางพี่ป๊อกเนี่ย ก็คือเหมือนทักเพื่อนบอกว่าเฮ้ยโจ๊ก เข้าใจนะว่าเองไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ
อืม
แต่ว่า ถ้าว่าเองไปรดน้ำมนต์สักหน่อยไหม
อืม
เหมือนประมาณว่ายอมฝืน ศาสนาตัวเอง
ครับ
แล้วก็มาลองดูศาสนาเราไหม เพื่อแบบว่า รู้สึกว่ามันจะมีคนตามอยู่
อืมอืม
มันมีคนที่คิดไม่ดี กับพี่โจ๊ก
ครับ
พี่ป๊อกก็เลยแบบเหมือนหวังดีเสนอ ให้เพื่อนว่าเนี่ยไปรดน้ำมนต์ไหมมีพระอาจารย์แบบรู้จักกัน
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางพี่โจ๊กก็คือรู้แล้วว่าตัวเองโดนอะไรแต่ด้วยความที่ว่าในศาสนาตัวเองเนี่ยมันไม่มี คือจริงๆอะศาสนาคนละศาสนากับเราเนี่ยเขาผมเคยเห็นเหมือนเขามีคนที่ เหมือนสวดไล่วิญญาณอะไรพวกนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ความเชื่อตรงนี้ไงพี่
ครับ
ก็เลยอ่ะเหมือนประมาณว่ายอม ไปกับเพื่อนก็ได้
อืม
เพราะว่าอยากให้แบบว่ามันดีขึ้นหน่อยแล้วกันยอมฝืนกฎศาสนาตัวเอง
ครับ
อ่ะทางพี่ป๊อกก็พาพี่โจ๊กไปที่วัด ไปถึงปุ๊บก็ นิมนต์พระอาจารย์มาพระอาจารย์เดินมาปุ๊บ
อืม
พระอาจารย์พูดคำแรกเลยครับบอกว่าโอ้โห นี่ แรงนะเนี่ยกะจะไม่ปล่อยกันเลยใช่ไหม
อืมอืมอืม
กะจะไม่ปล่อยจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อไปช่วย แล้วก็สั่งให้ เตรียมอาบน้ำมนต์
อืม
แต่ครับพี่แจ็ค คนที่อาบครับ
ครับ
ไม่ใช่พี่โจ๊กครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
แต่เป็นพี่ป๊อกครับ
เออ
พี่ป๊อก โดนหลวงพ่อสั่งให้อาบน้ำมนต์ครับ
อืม อืม
เพราะว่า วิญญาณผู้หญิง
ครับ
ไม่ได้ตามพี่โจ๊กแล้วครับ
<sighs>
เบนเข็มไปทำร้ายพี่ป๊อกครับ
ครับ
หลวงพ่อเลยรีบให้อาบน้ำมนต์ครับแล้วหลวงพ่อก็อธิบายว่า ไปเสนอทางช่วยเขา
อืม
วิญญาณเขาไม่พอใจ
ครับ
เขาก็เลยเลิกตามพี่โจ๊กแล้วก็หันกลับมาตามพี่ป๊อกครับ
เออเออ
แล้วพี่ป๊อกก็เจอเหตุการณ์แปลกๆจนไม่ไม่หลับไม่นอนป่วย
ครับ
สู้ผอมเลยครับหลังจากนั้นก็คือ สองสาม เดือนก็คือพี่ป๊อกอาการแย่
อืม
แต่พี่โจ๊กก็คือพยายามมาเยี่ยมพยายามติดต่อแต่ก็ตัวเองก็อยู่คนละศาสนาไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง
ครับ
พ่อก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย ทีนี้ ก็เลยมาเป็นที่คุณแม่ของพี่ป๊อก คุณแม่พี่ป๊อกด้วยความที่ว่าอยากจะช่วยลูกรู้ว่าลูกไปโดนอะไรมาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงครับก็เลย พยายามก็คือเอาผ้าถุงตัวเอง
อืม
จุ่มน้ำ
ครับ
เหมือนซักในน้ำอะครับแล้วก็เอาน้ำนั้นน่ะให้ลูกดื่ม พี่ป๊อกดีขึ้น
อืม
อยู่พักหนึ่งครับแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
ฮะ
คือพี่ป๊อกเสียชีวิต และหลังจากนั้นไม่นานแม่พี่ป๊อกก็เสียชีวิตตามครับ
เฮ้ย ฮะเฮ้ย
โดยที่ผู้หญิงคนนี้ครับ ตามเล่นงานทุกคนที่พยายามช่วยชีวิตคนที่ตัวเองตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ป๊อกเสียชีวิตด้วยสาเหตุ
คือเหมือนกับ ป่วยอะครับแต่หมอก็หาสาเหตุไม่ได้
เออ คุณแม่
ก็อาการเหมือนกันเลยครับ
เฮ้ย
โดยที่คุณแม่เสียชีวิตหลังจากที่พี่ป๊อกเสียชีวิต
เออ เออ
ไปได้สักพักหนึ่งก็อาการใกล้เคียงกันแล้วก็เสียชีวิตเหมือนกัน
เออเออ เออ
แล้วจนสุดท้ายเนี่ยทางพี่โจ๊กใช้รถคันนี้ ก็ประสบอุบัติเหตุอีกครับ
ครับ
แต่รอบนี้ก็คือทางพี่โจ๊กไม่ได้เอารถคันนี้ซ่อมแล้วครับ
อืม
ที่พี่ชายผมเล่าให้ฟังคือรถคันนี้ถูกจอดทิ้งซากไว้ริมข้างทางที่ลงใต้นั่นแหละครับ
อืม
แล้วแล้วก็ ปัจจุบันนี้คือรถคันนั้นก็ไม่อยู่ละ
ครับ
ไม่รู้ว่ามีใครลากเอาไปไหนยังไงแต่คือ ทางพี่ชายเนี่ยบอกว่า พี่โจ๊กเนี่ย ไม่สนใจรถคันนั้นเลยคือพออุบัติเหตุปุ๊บตัวเองรอด
อืม อืม
แล้วก็ บอกว่าขอทิ้งรถคันนั้นไว้ตรงนั้นเลย
อืม
ไม่ต้องเอาไปไหนทุกคนห้ามเอาไปใช้ก็คือปล่อยทิ้งซากริมข้างทางไปเลย
ครับครับ
แล้วก็ จนปัจจุบันนี้ก็คือทางพี่โจ๊กอะยังมีชีวิตอยู่
อืม
ก็อยู่ที่บ้านที่ใต้อยู่แต่ว่าพี่ชายผมก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
อืม อืม
เพราะว่า มันนานมากแล้ว
อืม
แต่ว่าก็คือมี Facebook มีอะไรกันอยู่แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะพี่
ครับ
ครับผม ก็เรื่องราวมันจะ ประมาณนี้ครับ
โอ้โหมันดูไร้
มันจะมีหักมุมนิดหน่อย
มันดูไร้เหตุผลมากเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวฮัลโหลเขาไปทำอะไรให้
ใช่
เฮ้ย
คือ คงด้วยความที่ว่าทางทางพี่ป๊อกอะไปทัก
อ่า อืม
ไปทักพี่โจ๊ก
ครับ
พยายามช่วย แต่คือเหมือนกับด้วยความหวังดีของตัวเองอะพี่
อ่า อ่าอ่ารู้
สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย เขาเหมือนเขา หันมาแหวงกลับ คือแต่ว่าผมมองอย่างนี้พี่แจ๊ค
คือเขาอะจะเล่นสมมุติว่าเขาจะเล่นคนนั้นแต่มีคนคนหนึ่งพยายามจะไปช่วยคนคนนั้นเขาก็เลยมามาเล่นงานคนที่ไปช่วยคนที่เขา คนที่เขาเล็งเอาไว้ก่อนอย่างนี้หรอ
ใช่พี่ ใช่แต่ทีเนี้ยผมคุยกับพี่ชายผมเนี่ยผมมองว่าผู้หญิงคนเนี้ย
เออ
ไม่น่าจะแค่มากับรถพี่น่าจะเป็นเห่มือนเจ้ากรรมนายเวรที่เขาติด
ใช
ติดพันกันอยู่คือเหมือนกับเขาได้เจอคนเนี้ย
อืม
คนที่เขาแบบเหมือนคนเนี้ยเป็น
อืม
เหมือนคนที่เขาจะ ต้องจองเวร
อืม
แต่ว่าอยู่ดีๆอ่ะเหมือนเราเหมือนมีคนมาทักพี่แล้วก็พยายามแก้ไข
พวก อืม อืม
ถ้าถ้าถ้าที่ผมเคยได้ยินก็คือสมมุติคนเนี้ยเจอเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานอยู่ปุ๊บแล้วเหมือนเรา
อืม
เรามีเซนส์หรือไม่มีเซนส์ไม่รู้แต่เราไปแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวช่วย
อืม
คือเหมือนยื่นมือไปเสนอช่วยพี่แต่ว่าคนที่ ดวงวิญญาณเนี้ยเขาไม่ยอม
อืม
เราก็คือเราก็เหมือนรับกรรมนั้นมาแทนพี่
อืม
มันน่าจะเป็นประมาณนี้ครับที่ที่ผมคิดนะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างแรงคือเล่นกันถึงตาย
โห อืมเรื่องของเรื่องคือไปซื้อรถมาในในราคาถูก แล้วก็
ใช่
มีผีอ่ะพูดตรงๆก็มีผีผู้หญิง ติดมาในรถด้วย เธอติดมาในรถด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้
ใช่
อาจจะ
ใช่
มีอุบัติเหตุหรือตายหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่เธอคนนี้พยายามตามเจ้าของรถคนนี้จนมีคนเห็น
อือหือ
พอมีคนเห็นก็เลยมีการเฮ้ยต้องแก้ด้วยวิธีการแบบนี้เฮ้ยลองดิลองทำแบบนี้ดูกลายเป็นว่าผีผู้หญิงที่ติดมากับรถเนี่ย ไม่เล่นงานไม่ตามเจ้าของรถละ มา มาทำร้ายคนนี้ดีกว่าคนที่พยายามที่จะมาช่วยแนะนำให้เจ้าของรถเนี่ย ปัดรังควานผีตัวนี้ออกไปจากตัวเขา
ใช่ ใช่
โอ้โห เออ อ้าวมัน มันก็พูดยากนะคุณผู้ชมผู้ฟังคือ ที่เราฟังกันมาหลายเรื่องอ่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลหลายๆเรื่องไงมันไม่มีเหตุจูงใจมันไม่มีอะไรเลยอยู่ๆอยากจะอาฆาต <laughs> อยากจะเข้าสิง อยากจะทำร้าย อยากจะจองเวร ก็ทำ หรือ ถ้ามองในรูปแบบของคุณจ๊อบว่าเออจริงๆแล้วหรือว่าเขามีเวรมีกรรมร่วมกันมาจนกระทั่งเขาหาเจอจริงๆแล้วเนี่ยเวรกรรม อาจจะไม่ใช่ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะไม่ใช่ของ เจ้าของรถหรอกแต่เป็นคนคนนี้เนี่ยแต่มันมีเหมือนกับเหตุให้ อะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่ทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาเจอกับคนคนเนี้ยเขาก็เลยเล่นงานเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือมันไม่มีเหตุผลอะไรเลย เอออยากจะทำร้ายใครก็ทำ
ใช่พี่ มัน มันมันมันพูดยากนะมันมันดูแบบพอฟังมาปุ๊บผมรู้สึกแบบ
อืม ก็ใช่อะดิ
มันมันต้องขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าผมก็ยังสงสัยว่าโอ้โห
เออ
คือคนที่น่าจะโดนอ่ะคนที่น่าจะตายกลับไม่ใช่แต่คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยอ่ะ
เออ เออ อืม
ตายพี่
อืม
แล้วคือแค่นั้นไม่พอแม่เขาด้วย
อืม
ผมก็เลยแบบอืมมันมันโอ้โหต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อืม ผีผีแบบนี้ผมก็ไม่โอเคนะเอาจริงๆคือแค่ออกมาหลอกอย่างเดียวให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยอ่ะอาจจะมีจิตผูกพันอยู่กับรถคันนี้สิ่งที่เขายึดติดด้วยมันก็ยังโอเคไง แต่พอกลายเป็นว่าโอ้โห
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุการที่ทั้งคู่เนี่ยเสียเสียชีวิตทั้งตัวของคุณป๊อกและคุณแม่เนี่ย ไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ก็ก็เข้าใจได้ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งลี้ลับที่โดนบันดาลเกิดให้เกิด
อือหือ
เรื่องเนี้ยทำให้ทั้งคู่ต้องตายไป ผมว่าโคตรบาปกรรมเลย
ใช่พี่
เออนะครับแต่ทั้งหมดเลยเราก็ยังคง ใช้คำเดิมคุยกันวนๆเหมือนเดิมคุณผู้ชมผู้ฟังครับว่า ไอ้พวกรถมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือหกเนี่ย มันไม่ได้มีผีทุกคัน
ใช่พี่
ถูกไหมมันก็ไม่ได้แบบ
มันไม่ได้มีทุกคัน
ใครซื้อไปแล้วก็จะไปเจอทุกคันที่ผมบอกว่า รถยุโรปราคาถูกที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ที่แรกนี่ขนลุกเลยคืออย่างที่ทราบว่า มีช่วงหนึ่งผมจะใช้รถวอลโว่แปดห้าศูนย์ ผมมีสามคันอะเชื่อป่ะผมซื้อสามคันคือซื้อทีละคันนะ ซื้อคันแรก
อือหือ
อ่าพอคันแรกใช้ไปโอ้โหใช้นานใช้นานเลยฮะใช้จนแบบ มันต้องมีคันสำรองก็ซื้อมาอีกคันหนึ่ง เออ
อือหือใช่พี่
ซื้อมาราคาละสามหมื่นสี่หมื่น ซึ่งหลายหลายคนจะบอกว่าโอ้โหเฮ้ยมันถูกไปหรือเปล่ามันเป็นราคานั้นจริงๆแล้วมันเป็นรถที่ขับดีมากจนกระทั่งพอไอ้ไอ้คันคันแรกใช้มันจนพังก็เราก็ต้องปล่อยขายไปนะคันคันที่สองเราใช้งานมันหนักมากจนไม่รู้ว่าโอ้โหเดี๋ยวรถมันจะพังมันจะต้องอะไรเพราะผมใช้งานหนักจริงๆผมวิ่งต่างจังหวัดผมวิ่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องซื้ออีกคันหนึ่ง
ใช่
แต่ราคามันอยู่ในเนี้ย สามหมื่นสี่หมื่นมันก็ไม่แพงมากไงมันก็ยังพอจับต้องได้ แต่ไม่เคยเจอผีอะไรที่มันมัน
ใช่พี่
มันติดมากับรถเพราะว่าอย่าลืมว่าบางคันเนี่ยผมมือเจ็ดมือแปดด้วยซ้ำ <laughs> เออ
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยของ
มัน
อืม
มันอย่างเงี้ยพี่แจ็คบางทีรถ
ครับ
ผมผมจะบอกว่าบางทีรถอะเราซื้อถูกอะ
อืม
ถูกมากๆเนี่ย
อืม
อ่ะเราก็ต้องดูก่อนแล้วพี่
ครับ
แต่บางคนอะเอาตรงๆนะที่ผมเคยเห็นอะซื้อรถมีประวัติอะ
อืม
แต่ถูกหวยมีตังไปเลยก็มีนะพี่
ก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่
มันอยู่ที่มันอยู่ที่เหมือนกับผมมองว่ามันอยู่ที่
อืม
โฉลกของเขาอ่ะ
ครับ
เขาอาจจะถูกโฉลกกับรถคันนั้นๆก็ได้เพราะเหมือนผมมองว่ารถทุกคันอ่ะจริงๆแล้วจะมีเจ้าของของเขา
ครับ
ถ้าเหมือนหมดวาระเขาก็คือเขาก็ถูกย่อยสลายทำลายไปอะไรอย่างเงี้ยพี่อุบัติเหตุอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าคนที่รักจริงๆอ่ะ
อืมอืม ครับ
รถมันเสียหายยังไงแต่ถ้าเขาอยากได้เขาก็จะเอามาซ่อมเอามาใช้แล้วเขาก็ไม่เจออะไรพี่
ถูกถูก อืม
ผมเลยมองว่าบางครั้งแต่บางครั้งเนี่ยการที่ซื้อรถราคาถูกมากๆเนี่ย มันก็อืมมันก็น่าสะกิดใจนิดนึง
อืมต้องดูก่อนว่าราคาถูกในที่นี้เนี่ยคือมันลดราคามาจากราคากลางหรือเปล่าไอ้ที่ผมซื้อราคาถูกเพราะว่ามันขายราคานั้นจริงๆเออมันอยู่ในประมาณนั้นแหละสามหมื่นสี่หมื่นแต่ถ้าบอกว่ารถคันนี้มันอยู่ที่ประมาณสองแสนแล้วมีคนมาขายให้สามหมื่นสี่หมื่นอันนี้ต้องคิด
ว่า ใช่
อ่าอันนี้จริง ถูกไหมเออมันต้องมันต้องเอ๊ะก่อนนะว่าโหทำไมมาลดราคาขนาดนี้มันมีอะไรหรือเปล่าต้องต้องเอ๊ะไว้ก่อนละ
ใช่ ใช่ ผมเคยผมเคยเห็นเคยเห็นผ่านหน้าฟีด
นะ อืม
Facebook นะ
ครับ
มันมีเป็นเหมือนเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งแหละแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าใคร
ครับ
เขาเคยประกาศรับซื้อรถมีประวัติเลยนะพี่
อืม
เพราะว่าคือเหมือนด้วยความที่ว่า เขาอยากมีรถอะแต่ว่างบเขาน้อย
ครับ อืม
เขาก็พูดเลยว่า ขอแค่รถขับได้
อืม
คือคุณจะชนหนักมาอะไรแต่คือรถยังขับใช้งานได้มีประวัติเขาไม่กลัวนะ
ครับ อืมอืม
เขาขอราคาถูกไว้ก่อน
อืมบางคนก็จะคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วแต่มุมมองแต่ละคน
และ ใช่และสุดท้ายคือเขาก็ได้มาจริงๆนะ
ครับ อืม
แต่เขาก็บอกว่าคือตอนนั้นเห็นเขาใช้อยู่พักหนึ่งแล้วขายทิ้งไปคือเขาก็ไม่ได้เจออะไรอะพี่
อืมเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ได้เจอกันทุกคนหรอกมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่โฉลก
มันแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ความสมพงษ์กัน
ใช่แต่คือส่วนมากด้วยความที่ว่าผมคุกคีไงผมก็เลยต้องมาเจอแบบได้ยินได้ฟังเรื่องแบบนี้ไง
นะ อืม ครับ
จาก คือผมใช้คำว่า
อืม
จักรวาลยานพาหนะติดผีอ่ะ
อืมอืม
ของผมอ่ะเพราะคนนั้นเล่าให้ฟังคนที่เล่าให้ฟังก็คือแบบ
ครับ
ทั้งรถทั้งเรืออะไรพวกนี้มีหมดพี่แต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องสั้นๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่ได้แบบเอามาเล่า
อืม ครับ อืม นะเพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังนะคุณจ๊อบนะ
ครับผม ก็ก็มีจากพี่ชายผมนี่แหละพี่
อืมอืม
ก็จะพักจากจะพักจักรวาลยานพาหนะไว้บ้างแล้วรอบหน้าก็คือจะเป็นตอนพี่เขาบวช
ครับ ได้สะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งเรื่องทิ้งไว้ให้เจวีเหมือนเดิม
ได้คุณจ๊อบแล้วนี่กลับกลับเมื่อไหร่เนี่ย
อ่าเดินทางพรุ่งนี้ครับแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณน่าจะเป็นช่วงเย็น
โอเค อ่าโอเคไงก็เดินทางไปกลับปลอดภัยนะคุณจ๊อบนะ
ได้ครับผม
โอเคคุณจ๊อบขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้ที่มาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันแล้วรีบเข้าบ้านเลยเมื่อกี้หมาเห่าอะไรก็ไม่รู้ผมได้ยิน
อ่าก็พอดีผมออกมาหน้าบ้าน
เออนั่นแหละ
แล้วก็ นะครับมีกตีสองแล้ว
ครับ
ถามว่า อืมก็เหมือนสร้างบรรยากาศบิ้วตัวเองอะพี่
เออนั่นแหละรีบเข้าบ้านเลยมันเห่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันจะหอน
ก็อื ม
เข้าบ้านเข้าบ้านไป
เอาเอาจริงๆก็คือถ้ามันจะหอนก็ไม่แปลกเพราะรถผมคันที่มีประวัติจะจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เออ เออ
จริงจอดอยู่ข้างหน้าผมเลยตอนนี้ผมนั่งไปผมก็ตาผมก็เหลือกไปมองซ้ายมองขวาพี่
เออเออ ไม่มีอะไรหรอกรถเรารถเรา
เหมือนเหมือนเหมือนสร้างสร้างบรรยากาศ
เออนะครับอ่าคุณจ๊อบขอบคุณมากเข้าบ้านเข้าบ้าน
ได้ได้ได้ครับพี่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกท่าน
โอเค เช่นกันนะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้าน รับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android